ครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพบกับครูนะครับในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ ในเรื่อง Google นะครับอ่านักเรียนอาจจะรู้ว่า Google นะครับ ใช้ทำอะไรใช้สืบค้นอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันของ Google นะครับ ให้นักเรียนได้รู้จักนะครับ นักเรียนอยากรู้ใช่ไหมครับว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ ครับ นักเรียนรู้ไหมครับว่า Google ของเรานะครับ ไม่ได้มีแค่การสืบค้นข้อมูล หรือสืบค้นหาสิ่งที่นักเรียนต้องการนะครับ Google ของเรานะครับ ยังมีอะไรอีกน่าสนใจมากมายนะครับ วันนี้นะครับครูก็จะมายกตัวอย่างแอปพลิเคชันของ Google ให้นักเรียนได้รู้จักนะครับ มาที่แอปที่หนึ่งเลยนะครับ Google Mail นะครับ หรืออีเมลนั่นเองนะครับ อีเมลนะครับเป็นบริการฟรีอีเมลนะครับ โดย Google นะครับเป็นฟรีอีเมลยอดนิยมนะครับ เช่นเดียวกับ Hotmail นั่นเองนะครับ เราสามารถเรียกใช้งานได้ที่ อีเมล ดอท คอม นะครับ ดอท คอม นะครับ Google Email นะครับที่เราได้รู้จักกันนะครับ เราสามารถสมัครนำไปส่งงานให้คุณครู หรือสมัครงาน สมัคร Facebook แล้วก็ใช้อีเมลนะครับ ไปดูแอปพลิเคชันต่อไปนะครับ คืออ่าอันนี้คือหน้าต่างของอีเมลของเรานั่นเองนะครับ สามารถส่งงานผ่านอีเมล หรือแชทกับคนที่เรามีอีเมลด้วยนะครับสองนะครับ Google Web Search นะครับนักเรียนอาจจะเคยรู้จักกันมาแล้วนะครับ คือ Google Web Search นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Google Web Search อ่า Google Web Search นะครับ เป็นบริการค้นหาข้อมูลในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมที่สุดนะครับ ของ Google ของเรานะครับ สามารถเรียกใช้ได้ที่ google ดอท คอม หรือ google ดอท co ดอท ที เอช ของเรานี่เองนะครับนี่คือหน้าต่างของ Google Web Search ของเรานะครับ นักเรียนสามารถพิมพ์สิ่งที่นักเรียนต้องการหาได้ลงไปได้เลยนะครับ มันจะขึ้นมาให้เองนะครับ ไปที่แอปที่สามกันนะครับ คือ Google Image Search นะครับ Google Image Search นะครับ เป็นแบบไหนนะครับ มาดูครับ เป็นบริการค้นหาข้อมูลเช่นเดียวกัน แต่จะเน้นข้อค้นหาเฉพาะรูปภาพนะครับ เฉพาะรูปภาพนะครับ เฉพาะรูปภาพเท่านั้นนะครับ อย่างครูค้นหารูปภาพโรงเรียนโพนทองพิทยา มันจะขึ้นมาแค่โรงเรียนโพนทองพิทยานะครับ แล้วเราเราสามารถเรียกใช้ได้ที่ image dot google dot com นะครับ แอปที่สี่นะครับคือ Google Video นะครับ Google Video นะครับ เป็นบริการค้นหาข้อมูลประเภทวิดีโอนะครับ การเรียกใช้งานไปที่ new นะครับ new dot google dot com เนี่ยครับ เราสามารถค้นหาหนัง ค้นหาเรื่องราวเกี่ยวกับวิดีโอนะครับ ที่เราต้องการได้นะครับ มาที่แอปที่ห้านะครับ คือ Google Photo Park นะครับ นักเรียนอาจจะเคยคุ้นชินกับแอปนี้มาแล้วนะครับ แอป Photo Park นะครับ เป็น Social นะครับ Network นะครับ คล้ายกับ Facebook นะครับ ไว้แชร์ภาพในกลุ่มเพื่อนๆนะครับ แสดงความเห็นเกี่ยวกับภาพ สามารถแท็กกันได้นะครับ ส่งภาพ ส่งไฟล์หากันได้นะครับ เราสามารถเรียกใช้ได้ที่ photo dot google dot com นะครับ อ่า นี่คือภาพที่เขาสามารถลงรูปแล้วก็แชร์รูปคอมเมนต์กันได้นะครับ ใน Google Photo Park นี่นะครับ แอปที่หกนะครับ คือ Google Chrome นะครับ นักเรียนอาจจะเคยรู้จักหรือเคยใช้แล้วนะครับ ว่า Google Chrome นะครับ เป็นแบบไหนนะครับ Google Chrome นะครับ เป็นโปรแกรมสำหรับดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ ท่องเว็บเหมือนกับ ไอ อี หรือ Firefox นะครับ ที่เราคุ้นเคยนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ google dot com นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ google dot com หรือ google dot co dot th นี่นะครับ นี่คือหน้าต่างของ Google ที่อยู่ในโน้ตบุ๊กนะครับ และนี่คือหน้าต่าง Google Chrome นะครับ ในโทรศัพท์นะครับ แอปที่เจ็ดนะครับคือ Google News นะครับ นักเรียนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับว่า Google News นะครับเป็นแบบไหน งั้นเรามารู้จักกันเลยนะครับ Google News นะครับเป็นบริการสืบค้นหาข่าวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะครับ นักเรียนอยากสืบค้นหาข่าวที่นักเรียนรู้จัก หรือนักเรียนอยากรู้จักนะครับ สามารถสืบค้นได้ที่ Google News นะครับ นี่ครับหน้าต่างของ Google News นะครับในโทรศัพท์ครับ เราสามารถสืบค้นข่าว เช่นข่าวการเมืองข่าวต่างๆที่เราอยากรู้จักกันนะครับ สามารถสืบค้นได้ที่ Google News ได้เลยนะครับ เรียกใช้ได้ที่ news dot google dot com นะครับ สามารถเรียกใช้ได้นะครับ แอปที่แปดนะครับคือ Google Scholar นะครับอ่านักเรียนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับว่า Google Scholar นะครับเป็นแบบไหนนะครับ Google Scholar นะครับเป็นบริการของ Google นะครับสำหรับการค้นหาผลงานด้านวิจัย สิ่งพิมพ์นะครับเหมาะสำหรับนักศึกษานักวิจัยนะครับต่างๆนะครับ ถ้านักเรียนอยากค้นหาศึกษานะครับ สามารถพิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ ว่านักเรียนต้องการศึกษาเกี่ยวกับอะไรนะครับ อันนี้นะครับคือหน้าต่างของ Google Scholar นะครับ ในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ แอปที่เก้านะครับคือ Google Map นะครับนักเรียนอาจจะเคยเห็นมาแล้วนะครับ Google Map Google Map นะครับเป็นบริการค้นหาเส้นทางนะครับ แสดงพื้นที่โลกนะครับ สะดวกสบายนะครับ Google Map นะครับ ทุกคนอาจจะเคยใช้นะครับ สามารถค้นหาบ้านตัวเองหรือเส้นทางที่เราอยากไปนะครับ ถ้าเราไปไม่ถูกเราสามารถหา Google Map ได้เลยนะครับ สามารถเรียกใช้ได้ที่ map dot google dot com นะครับ หรือ map dot google dot co dot th นะครับ อ่า นี่คือ Google Map นะครับ ครับ มาแอปที่สิบกันเลยนะครับ คือ Google Site นะครับ อ่า นักเรียนอาจจะเคยเห็นหรือบางคนไม่เคยเห็นนะครับ วันนี้นะครับครูจะมาอธิบายว่า Google Site นะครับ สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ อ่า Google Site นะครับ เป็นบริการพื้นที่ในการสร้างเว็บไซต์นะครับของ Google อ่า นักเรียนอาจจะงงนะครับว่าเว็บไซต์บางเว็บไซต์นะครับ สร้างที่ไหน อ่า บางเว็บไซต์นะครับ สามารถสร้างได้ที่ Google Site ของเราก็ได้นะครับ อย่างนักเรียนจะทำกิจกรรมหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับเว็บไซต์ของเรานะครับ นักเรียนสามารถนำ Google Site นะครับ ไปสร้างเว็บไซต์ได้เลยนะครับ นักเรียนสามารถ <coughs> เรียกใช้งานได้ที่ site dot google dot com นะครับ แอปพลิเคชันต่อไปเลยนะครับ แอปต่อไปก็คือ Google YouTube นะครับนักเรียนอาจจะเคยรู้จักหรือทุกคนดูทุกวัน วันนี้นะครับครูก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ Google YouTube นะครับ ให้นักเรียนฟังนะครับ Google YouTube นะครับ เป็นบริการวิดีโอนะครับ สามารถเข้าไปดูวิดีโอที่ผู้คนทั่วโลกนะครับ ได้อัปโหลดไปเก็บไว้นะครับ อย่างนักเรียนอาจจะดูการ์ตูนหรือดูหนังนะครับ ผ่าน YouTube แต่นักเรียนรู้ไหมครับว่า YouTube นะครับ สามารถสร้างรายได้ให้ตัวเองได้นะครับ สามารถสร้างรายได้ให้ตัวเองได้นะครับ ของ YouTube ของเรานะครับ ได้เป็นเดือนเป็นปีก็ได้เยอะอยู่นะครับ ถ้านักเรียนจะทำ ถ้านักเรียนอยากดูหรืออยากเข้าไปทำนักเรียนสามารถเรียกใช้ได้ที่ youtube dot com นะครับ แอปพลิเคชันที่สิบสองนะครับ คือ Google Drive นะครับ นักเรียนบางคนอาจจะเคยใช้หรือรู้จักมาแล้วนะครับ ส่วนนักเรียนที่ไม่เคยใช้ งั้นมารู้จักพร้อมๆกันนะครับ Google Drive นะครับ เป็นบริการพื้นที่เก็บข้อมูล เก็บไฟล์บนเซิร์ฟเวอร์ในอินเทอร์เน็ตนะครับ เหมือนมีฮาร์ดดิสก์นะครับ ส่วนตัวบนอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ สามารถแชร์ไฟล์ให้คนอื่นใช้ได้นะครับ เช่น เข้ามาอ่านไฟล์หรือดาวน์โหลดไฟล์ได้นะครับ <coughs> นักเรียนนะครับ สามารถเก็บข้อมูลทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลทางเอกสาร รูปภาพ วิดีโอ ใน Google Drive ได้นะครับ และจะไม่มีการหายนะครับ นอกจากนักเรียนจะลบออกนะครับ จะไม่มีไวรัสนะครับ ถ้านักเรียนอยากใช้ แต่นักเรียนต้องมีอีเมลก่อนนะครับ ในการล็อกอินการใช้ Google Drive นะครับ ครับ เรามาดูแอปพลิเคชันที่ สิบสาม กันเลยนะครับ คือ Google Document นะครับ หรือเราได้รู้จักกันในนามของ โปรแกรม Word นะครับ ที่นักเรียนเคยใช้นะครับ แต่โปรแกรม Document นะครับ เป็นรูปแบบออนไลน์นะครับ ครับ เป็นฟรีโปรแกรมนะครับของ Google นะครับสำหรับสร้างเอกสารออนไลน์ สร้างเอกสารออนไลน์ ที่ใช้คล้ายกับ Microsoft Office นะครับ เป็นโปรแกรมสำหรับงานยอดนิยมนะครับ แต่มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ ถ้าเราไม่มีอินเทอร์เน็ตในการใช้ เราก็จะไม่สามารถใช้งานของ Google Doc ของเราได้นะครับ ส่วน Google นี่ครับ Google Doc นะครับ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้คือ Microsoft Office Word นะครับ สามารถใช้ได้ ตอนที่เราไม่มีเน็ตก็ได้นะครับ แต่ Google Docs ก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ Google Docs ก็ต้องล็อกอินผ่านอีเมลเหมือนเดิมนะครับ <coughs> และนักเรียนสามารถเรียกใช้ Google Docs ได้ที่ docs dot google dot com นะครับ สามารถเรียกใช้งานได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างเหรอครับ ในหัวข้อเรื่อง Google นะครับ Google อาจจะมีหลายแอปพลิเคชันที่นักเรียนยังไม่ได้รู้จักนะครับ วันนี้นะครับคุณครูยกตัวอย่างมาแค่ สิบสาม แอปพลิเคชันนะครับ ในคาบต่อไปนะครับ ถ้านักเรียนสงสัยหรืออยากสอบถามสอบถามครูได้นะครับสำหรับวันนี้คุณครูมีเรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ Google เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันคาบหน้านะครับ